ครับรถธรรมดา261นะครับกรุงเทพหัวหิน ตอนนี้กำลังเข้าสถานี PHOTHARAM นะครับ เป็นรถธรรมดา261นะครับกรุงเทพหัวหิน มารอดูกันนะครับ ใช้หัวรถจักรอะไร มากับป๊า รถธรรมดา261นะครับกรุงเทพหัวหิน เป็นอัลสตอมนะครับ261 261อัลสตอมครับ อัลสตอมครับ261รถธรรมดา261ใช้อัลสตอม C222 ไปครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี PHOTHARAM ที่นี่สถานี PHOTHARAM บริษัทพิทองประจำที่ชลงที่สถานี PHOTHARAM ก่อนนั้นลงจากขบวนรถบริษัทสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถธรรมดาที่261เราส่งไปสารปลายทางสถานีหัวหินค่ะ
ออกแล้วครับ 261
บริษัทโปรดทราบขบวนรถธรรมดาที่261ออกจากสถานี PHOTHARAM จะหยุดรับส่งโดยสารที่สถานีเจ็ดเสมียนป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีราชบุรีไปสถานีต่อไปค่ะ
อาจจะไม่เห็นหน่อยครับ กรุงเทพหัวหิน261ตู้ควีนแลนด์นะครับตู้ควีนแลนด์ วันนี้รถธรรมดา วันนี้ไปแล้ว